ถ้าผมให้คุณนึกถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเข้ามาเทรด คุณนึกถึงอะไรเป็นภาพแรกครับ หลายคนเริ่มจากคลิปสั้นๆ ที่พูดว่าทำกำไรวันละนิดเดี๋ยวก็รวย หรือไม่ก็รูปพอร์ตสีเขียวที่เหมือนชีวิตกำลังจะถูกอัปเกรดในพริบตาเดียว มันไม่ผิดเลยนะที่เราจะฝัน ความฝันคือเชื้อไฟที่ทำให้คนธรรมดากล้าลองทำสิ่งใหม่ แต่ในโลกของการเทรด ความฝันที่ไม่มีกติกาคุม มันจะกลายเป็นไฟที่เผาพอร์ตเราแบบเงียบๆ วันนี้ผมไม่ได้จะมาดับฝันคุณ ผมจะช่วยคุณเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นแผน เพราะความต่างระหว่างคนที่รอดกับคนที่หายไปจากตลาด มักไม่ใช่ความรู้เรื่องกราฟ แต่คือทัศนคติและระบบการอยู่รอดที่เขาวางตั้งแต่วันแรก ลองฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับ ฝันรวยไวมักชนะในหัวเราตอนที่ยังไม่โดนตลาดตบ แต่ความจริงบนกราฟจะชนะทันทีในวันที่เราขาดวินัยเพียงครั้งเดียว และสิ่งที่โหดที่สุดคือ ตลาดไม่ได้โหดแบบตะโกน ตลาดโหดแบบสุภาพ ให้คุณกดเองทั้งหมด กดขยายหลอตเอง กดเข้าเพิ่มเอง กดย้าย stop เอง กดถือขาดทุนเอง แล้วค่อยๆดูคุณเหนื่อย ดูคุณหลอน ดูคุณพยายามเอาคืนจนสุดท้าย พอร์ตหายไปแบบแทบไม่รู้ตัว ในแนวคิดของ Trading for a Living และ The New Trading for a Living เขาพยายามบอกเราตลอดว่า ตลาดไม่สนใจว่าเราหวังอะไร ตลาดสนใจแค่เราคุมความเสี่ยงได้ไหม และเราทำซ้ำสิ่งที่ถูกได้หรือเปล่า โอเค ก่อนจะไปต่อ ผมอยากให้คุณลองซื่อสัตย์กับตัวเองแบบเร็วๆ ลองตอบในใจนะครับ ไม่ต้องตอบผม ตอนคุณคิดถึงคำว่ารวยไว คุณรู้สึกอะไรเป็นอย่างแรก ตื่นเต้นไหม โล่งใจไหม เหมือนได้ทางลัดไหม หรือเหมือนได้โอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่ห้ามพลาด ถ้าคุณรู้สึกว่าห้ามพลาด นั่นแหละครับ คือสัญญาณแรก เพราะคำว่าห้ามพลาดคือคำของอารมณ์ ไม่ใช่คำของระบบ ระบบที่ดีจะพูดว่า พลาดได้ แต่ต้องพลาดแบบคุมได้ และยังอยู่ในเกมต่อได้ ทีนี้เรามาเจาะให้ลึกว่า ฝันรวยไวมันหลอกเราแบบไหน กับดักข้อหนึ่งคือกำไรแรก ๆ ที่ได้แบบง่ายเกินจริง ช่วงแรกคุณอาจเข้าแล้วถูกทางพอดีกำไรมาไว สมองจะรีบสรุปว่าเราเก่ง ทั้งที่จริงอาจแค่จังหวะตลาด และพอคุณเชื่อว่าเราเก่ง สิ่งถัดไปที่สมองสั่งคือ เพิ่ม เพิ่มไม้ เพิ่มหลอต เพิ่มความถี่ เพิ่มความมั่นใจ แต่ลดอย่างเดียวคือความระวัง กับดักข้อ สอง คือความรู้สึกว่าถ้าเทรดเยอะจะรวยไว นี่คือความเข้าใจผิดที่พาคนพังเป็นแถว เพราะการเทรดไม่ใช่งานโรงงานที่ทำเยอะแล้วได้เยอะ การเทรดคือเกมคัดเลือกจังหวะ คุณภาพของการตัดสินใจสำคัญกว่าจำนวนครั้งที่กด กับดักข้อ สาม คือการหลงรักถูกมากกว่ารอด หลายคนอยากถูก อยากเอาชนะกราฟ อยากพิสูจน์ตัวเอง เพราะผิดทางหนึ่งครั้ง ตัวตนมันเจ็บ และจะเริ่มแก้มือ และในจังหวะนั้น คุณไม่ได้เทรดตลาดแล้ว คุณกำลังเทรดศักดิ์ศรีตัวเอง กับดักข้อ สี่ คือความหวังที่ไม่มีกรอบ ความหวังทำให้เราไม่ยอมตัด ความหวังทำให้เราเลื่อน stop ความหวังทำให้เราเติมเงินเพิ่ม ความหวังทำให้เราบอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันกลับมา และประโยคเดี๋ยวมันกลับมาเนี่ยแหละครับ คือประตูทางเข้าของพอร์ตพังเงียบๆ คุณเห็นภาพไหม ฝันรวยไวไม่ได้ฆ่าคุณด้วยความฝัน มันฆ่าคุณด้วยพฤติกรรมที่ตามมาจากความฝันนั้นต่างหาก งั้นเราต้องคุยความจริงโหดๆบนกราฟแบบไม่อ้อมค้อม ความจริงข้อ หนึ่ง ตลาดเป็นเกมของความน่าจะเป็นไม่ใช่เกมทายถูก ต่อให้คุณมีระบบดี คุณก็ยังแพ้ได้ ต่อให้คุณเก่ง คุณก็ยังมีช่วงแพ้ติดกันได้ สิ่งที่มืออาชีพต่างจากมือใหม่ ไม่ใช่เขาไม่แพ้ แต่เขาแพ้แล้วเขาไม่แตก ความจริงข้อ สอง ผลลัพธ์ระยะสั้นหลอกตาได้เสมอ คุณทำผิดกฎแล้วกำไรได้หนึ่งครั้ง ไม่ได้แปลว่ากฎไม่จำเป็น เหมือนคุณขับรถเร็วแล้วไม่ชนหนึ่งครั้ง ไม่ได้แปลว่าคุณควรขับรถเร็วตลอดชีวิต ตลาดก็เหมือนกัน ครั้งที่รอดแบบฟลุก มันจะทำให้คุณกล้าทำผิดซ้ำ จนวันหนึ่งเจอไม้ที่ไม่ฟลุก แล้วมันจะเอาคืนทั้งหมด
ความจริงข้อ สาม ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่เข้าไม้ไหน แต่อยู่ที่คุณเสียได้เท่าไหร่ต่อไม้ นี่คือหัวใจของการอยู่รอด ถ้าคุณยังไม่กำหนดว่าไม้หนึ่ง ยอมเจ็บได้แค่ไหน คุณกำลังให้ตลาดกำหนดแทน และตลาดไม่ใจดีครับ ความจริงข้อ สี่ วินัยสำคัญกว่าความมั่นใจ คนชนะระยะยาวไม่ใช่คนที่มั่นใจที่สุด แต่คือคนที่ทำตามแผนได้สม่ำเสมอที่สุด แม้ในวันที่ไม่มั่นใจ มาถึงตรงนี้ผมอยากให้คุณทำแบบทดสอบสั้นๆ ชื่อว่า เช็คอาการเพ้อ ฟังทีละข้อแล้วตอบในใจว่า ช่วงนี้คุณเป็นแบบนี้บ่อยแค่ไหน หนึ่ง คุณเปิดกราฟเพื่อหาอะไรเล่น ทั้งที่ไม่มีแผน สอง คุณรู้สึกว่า ถ้าวันนี้ไม่เทรด เหมือนเสียโอกาสครั้งใหญ่ สาม คุณย้ายจุดตัดขาดทุน เพราะทนเห็นแดงไม่ได้ สี่ คุณกำไรแล้วปิดเร็ว แต่ขาดทุนแล้วทนยาว ห้า คุณเพิ่มหลอตเพราะอยากได้คืนไวๆ หก คุณแพ้ไม้หนึ่ง แล้วอยากเข้าไม้ใหม่ทันที เพื่อแก้มือ เจ็ด คุณพูดกับตัวเองว่า ไม้เดียวเอาคืนได้ บ่อยขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณพยักหน้าหลายข้อ ผมไม่ได้ตัดสินคุณเลยนะครับ ผมแค่อยากบอกว่า ตอนนี้คุณไม่ได้แพ้เพราะกราฟ คุณกำลังแพ้ เพราะฝันรวยไวมันกำลังคุมมือคุณอยู่ และนี่คือจุดที่เราจะเริ่มเปลี่ยนเกม ผมจะให้โปรโตคอลเลิกเพ้อแบบทำตามได้จริง เจ็ด ขั้น ไม่ต้องเก่งอินดี้ ไม่ต้องเก่งทายทาง ขอแค่ทำตามขั้นตอนนี้ คุณจะเริ่มกลับมาเป็นคนคุมเกมอีกครั้ง ขั้นที่ หนึ่ง ตั้งชื่อเกมใหม่ จาก รวยไว เป็น รอดให้ได้ก่อน ตั้งเป้าหมายใหม่ให้สมองเช่น สาม เดือนนี้ เป้าหมายคือทำตามแผนให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่กำไรเท่าไหร่ คุณจะตกใจว่าพอเป้าหมายเปลี่ยน ความกดดันลดลง และการตัดสินใจจะนิ่งขึ้นทันที ขั้นที่ สอง กำหนดความเสี่ยงต่อไม้ให้ตายตัว แล้วห้ามต่อรอง เริ่มง่ายๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ กติกาคือ วันนี้เสียได้เท่าไหร่ ต้องรู้ก่อนกด ไม่ใช่รู้หลังโดนลาก ขั้นที่ สาม จำกัดจำนวนไม้ต่อวันเพื่อกันอารมณ์พาเทรด เช่น วันละ หนึ่งถึงสาม ไม้พอ เป้าหมายคือเอาระบบกลับมา ไม่ใช่เอาคืนด้วยจำนวนครั้ง ขั้นที่ สี่ วางกติกาหยุดทันทีเมื่อแพ้ติดกัน เช่น แพ้ติดกัน สอง ไม้ ให้ปิดจอ หนึ่ง ชั่วโมง หรือหยุดทั้งวัน เพราะช่วงแพ้ติดกัน สมองจะเริ่มหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง และนี่คือช่วงที่คนพังหนักที่สุด ขั้นที่ ห้า เขียนเหตุผลก่อนเข้าเทรด เป็นประโยคเดียวทุกครั้ง เช่น เข้าเพราะสัญญาณครบตามแผน และจุดตัดขาดทุนชัด ถ้าพูดเป็นประโยคเดียวไม่ได้ แปลว่ายังไม่ควรเข้า ประโยคเดียวนี้จะกันการเทรดตามอารมณ์ได้แรงมาก ขั้นที่ หก บริหารกำไรให้เป็นระบบเหมือนที่คุณเคารพ stop หลายคนพัง เพราะชนะบ่อยแต่ชนะเล็ก แพ้ทีเดียวแพ้หนัก คุณต้องมีแผนรับกำไร ไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์ทำงาน อย่างน้อยกำหนดว่าเมื่อได้ตามแผนแล้วจะทำอะไรต่อ เช่น ปิดบางส่วน หรือเลื่อนตามกฎ อะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นกฎ ไม่ใช่ความรู้สึก ขั้นที่ เจ็ด บันทึกหลังเทรดโดยถามตัวเอง สาม คำถามนี้ วันนี้ฉันทำตามแผนกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ฉันพลาดเพราะกราฟ หรือพลาดเพราะอารมณ์ พรุ่งนี้ฉันจะตัดหนึ่งนิสัยที่ทำให้พอร์ตพังออกคืออะไร บันทึกสั้นๆก็ได้ แต่ต้องทำทุกวันเพื่อให้คุณเห็นตัวเองชัดขึ้น โอเคครับ ตรงนี้ผมขอแทรกสั้นๆ ตามที่สัญญาไว้ แล้วเดี๋ยวกลับมาเข้มต่อ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เออ นี่แหละที่ฉันต้องการ และอยากได้เครื่องมือที่ช่วยคุมตัวเองแบบเป็นระบบมากขึ้น ผมมีอีบุ๊กที่ทำไว้ โฟกัสเรื่องจิตวิทยา วินัย และการคุมความเสี่ยง อ่านง่าย สไตล์เทรดเดอร์ไทย เอาไปใช้ได้จริง ในชุดนี้ผมแถม checklist เทรดเดอร์มูลค่า หกร้อยสิบแปด บาท ให้คุณติ๊กก่อนเข้าเทรดทุกไม้ เพื่อลด Overtrade ลดอารมณ์หลุด และการเพิ่มหลอตมั่วๆ ตอนนี้จัดโปรจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิป กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย และคลิปนี้สนับสนุนโดย Univate Market โบรกเกอร์สำหรับเทรดเดอร์ที่อยากเริ่มต้นแบบเป็นระบบ ถ้าคุณเป็นสายจริงจัง อยากจัดระบบตั้งแต่พื้นฐานให้ถูก ไม่อยากเริ่มแบบมั่วๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นกันครับ โอเค กลับมาต่อให้จบแบบถึงแก่น ตอนนี้ผมอยากให้คุณจำภาพหนึ่งไว้เลย ฝันรวยไวคือเสียงในหัวที่บอกว่า เอาอีก เอาเพิ่ม เอาให้เร็ว แต่เทรดเพื่อชีวิต คือเสียงที่บอกว่า พอแล้ว วันนี้ทำถูกพอแล้ว คนที่ชนะในระยะยาว เขาชนะเพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เขาไม่ได้ชนะเพราะเขาเก่งที่สุด เขาชนะเพราะไม่ยอมให้วันที่แย่วันเดียว พังทุกอย่างที่สร้างมาหลายเดือน ถ้าคุณอยากเลิกเพ้อจริงๆ ผมมีสัญญา ห้า ข้อ ให้คุณพูดกับตัวเองก่อนเปิดกราฟทุกวัน พูดให้ได้ทุกเช้า แล้วคุณจะเห็นว่า มือคุณนิ่งขึ้นเรื่อยๆ หนึ่ง วันนี้ฉันขออยู่รอดก่อน ไม่ใช่ขอรวยก่อน สอง วันนี้ฉันยอมเสียได้ตามกฎ และจะไม่เถียงกับกฎ สาม วันนี้ฉันเทรดเฉพาะสิ่งที่อยู่ในแผน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในอารมณ์ สี่ วันนี้ฉันจะไม่แก้มือด้วยความรีบ แต่จะแก้ด้วยการทบทวน ห้า วันนี้ฉันไม่ต้องชนะทุกไม้ แต่ฉันต้องชนะตัวเองให้ได้ และสุดท้าย ผมอยากให้คุณทำภารกิจ สาม วัน เพื่อรีเซ็ตตัวเองจากโหมดฝันรวยไว ภารกิจนี้ทำได้จริง และโหดพอที่จะช่วยคุณกลับมาเป็นคนคุมเกม วันแรก ปิดทุกอย่างที่กระตุ้นความเพ้อ งดดูพอร์ตคนอื่น งดดูคลิปที่อวดกำไร งดดูอะไรที่ทำให้หัวใจเต้นเพราะคำว่ารวยไว ให้สมองคุณกลับสู่ความสงบก่อน วันที่สอง เทรดได้ แต่ต้องเทรดน้อย และเทรดตามแผนเท่านั้น ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ไม้ ก่อนเข้า เขียนเหตุผลหนึ่งประโยค หลังออก เขียนบทเรียนหนึ่งประโยค ทำแค่นี้พอ วันที่ สาม ทบทวนแล้วตัดหนึ่งนิสัยทิ้ง เช่น ห้ามย้าย stop หรือห้ามเพิ่มหลอต หรือห้ามแก้มือ เลือกมาแค่หนึ่งอย่าง ถ้าคุณตัดได้หนึ่งนิสัย พอร์ตคุณจะเบาขึ้นทันที เหมือนได้ถอดระเบิดเวลาออกจากชีวิต ผมรู้ว่าบางคนฟังแล้วจะคิดว่า มันช้าไปไหม ผมตอบให้เลยครับ ใช่ มันช้ากว่า แต่มันช้าที่พาคุณรอด ดีกว่าเร็วแล้วหายไปจากตลาด จำไว้นะครับ เป้าหมายของคุณไม่ใช่การเป็นคนที่กำไรเร็วที่สุด เป้าหมายของคุณคือการเป็นคนที่อยู่ในเกมนานพอ จนกำไรกลายเป็นเรื่องปกติ แล้ววันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่วันนี้ คุณเลือกเลิกเพ้อ ฝากประโยคสุดท้ายให้คุณก่อนจบคลิป ตลาดไม่เคยให้รางวัลกับความรีบ ตลาดให้รางวัลกับคนที่ทำถูกซ้ำๆและยังยืนอยู่ได้ในวันที่ผิด เจอกันตอนหน้า เราจะคุยกันเรื่องพฤติกรรมทำลายตัวเอง ที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว และมันกำลังดูดพอร์ตคุณไปทีละนิดแบบเงียบๆคำเตือนสั้นๆท้ายคลิปครับ เนื้อหานี้จัดทำเพื่อการศึกษาและพัฒนาทักษะการเทรด ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ชมควรรับผิดชอบการตัดสินใจ และความเสี่ยงด้วยตนเองเสมอ